Good Morning EVER Podcast เพราะทุกเช้าคือการเริ่มต้นที่สวยงามเสมอ
สวัสดีเพื่อนๆชาว Ever นะครับ ก็สวัสดีเช้าวันใหม่นะครับ วันนี้อยู่กับผมโอเล่พุทธิกรอัศวนิชากรนะครับ วันนี้ครับมีเรื่องราวดีๆจากหนังสือที่ชื่อว่ากล้าที่จะถูกเกลียด แล้วจะรักตัวเองมากขึ้นนะครับ คนที่นำเรื่องราวเรื่องนี้นะครับ มาเล่าให้ฟังนะครับ ก็คือจิตวิทยานะครับ ที่ชื่อว่าแอลเฟรด แอดเลอร์นะครับ ก็เป็นจิตวิทยาเป็นนักจิตวิทยาระดับโลกเลยนะครับ เขาบอกเอาไว้ครับว่าชีวิตของเรานะครับ เขานำเสนอไว้ว่าชีวิตของเรานะครับ ที่เป็นแบบนี้เนี่ยไม่ใช่เพราะอดีตแต่อย่างใด แต่เป็นเพราะการตัดสินใจในการเลือกในปัจจุบัน นะครับ และอีกเรื่องหนึ่งคือบางครั้งนะครับ เราก็คิดถึงสายตาของคนอื่นมากเกินไปครับ เลยทำให้เรานะครับ มีชีวิตที่ไม่ได้ดั่งใจนะครับ เขาบอกว่าชีวิตของคนเรานะครับ จริงๆแล้วไม่ได้ถูกกำหนดด้วยประสบการณ์ในอดีตแต่อย่างใดเลย แต่มันถูกกำหนดด้วยการให้ความหมายของประสบการณ์ที่ผ่านมาของเราต่างหากครับ ยิ่งเราให้ความหมายมันนะครับ ไปทางไหนครับ ชีวิตเราก็เป็นแบบนั้นเลยทีเดียว นะครับ เมื่อเรานะครับให้ความหมายใหม่กับชีวิตได้ เราก็สามารถให้ชีวิตตัวเองนะครับ ได้พบเจอกับประสบการณ์ และก็การประสบความสำเร็จใหม่ๆได้ด้วยเช่นกัน อันนี้น่าสนใจมากเลยนะครับ นะครับ ซึ่งคุณแอดเลอร์นะครับ ก็ยังเน้นไปที่การมองไปที่ปัจจุบันครับ และการเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับ ในปัจจุบันครับ เขาบอกว่าความดีนะครับ ในมุมของเขานะครับ ไม่ใช่ในทางศีลธรรมนะครับ แต่ความดีของเขาเนี่ยมันเรียกว่าความสุขนะครับ เป็นความสุขระยะยาวครับ แต่ถ้าเกิดคำว่าผลดีนะครับ มันคือความสุขระยะสั้นครับ และ ผลดีนะครับ อาจจะเป็นความชั่วของคนอื่นก็ได้ หมายความว่าอะไร ความผลดีนะครับ มันคือความสุขระยะสั้น แต่มันอาจจะเป็นนะครับ สิ่งที่คนอื่นนะครับ ไม่ชอบก็ได้จริงไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เขายังบอกอีกครับว่าการตื่นนอนตอนเช้าเนี่ย พวกเรารู้อยู่แล้วว่าตื่นนอนตอนเช้ามาออกกำลังกายเนี่ย มันเป็นเรื่องดี มันเป็นความดีจริงไหมครับ แต่ถ้าเรานะครับไม่ทำ มันก็จะเป็นผลดีเช่นกัน แต่มันจะเป็นผลดีกับความสุขระยะสั้นของเราตอนนี้ครับ ทุกคนนะครับก็อยากมีความสุข ทั้งนั้นแหละครับ แต่คนส่วนใหญ่จะเลือกความสุขระยะสั้นหรือผลดีกับตัวเองไว้ก่อนจริงไหมครับ เขาบอกว่าแต่ถ้าเราอยากประสบความสำเร็จในอาชีพของเรา เราก็ต้องเลือกที่จะลงมือทำครับ เราต้องเลือกที่จะ เลือกที่จะทำความดีหรือความสุขระยะยาวจริงไหมครับ แต่คนส่วนใหญ่กลับไม่ได้ทำแบบนั้นครับ เพราะว่าคนส่วนใหญ่เลือกที่จะรอครับ ยังไม่พร้อมครับ ถึงแม้ว่าจะอยากเป็นสิ่งนั้นอยากทำสิ่งโน้น แต่ก็เลือกที่จะยังไม่ทำอยู่ดีครับ ปล่อยเวลาให้เป็นสองปีสามปีหรือไม่ตัดสินใจทำอะไรเลย ลึกๆครับ คือตราบใดที่เขายังไม่ลงมือทำ แปลว่าเขานะครับ เลือกที่จะเดี๋ยว นะครับ เดี๋ยวเราจะทำนะ แต่สุดท้ายครับ เขาก็ไม่ลงมือทำ เพราะว่าเขาเลือกที่จะเก็บความสุขระยะสั้นซะหมดเลย และตราบใดนะครับที่เรายังไม่ตัดสินใจลงมือทำกัน เราก็จะไม่รู้สักทีครับว่าเราเนี่ยจะทำได้ไหมแต่ถ้าหากเรานะครับลงมือทำเราจะได้รู้ไหมครับว่าเราทำได้หรือทำไม่ได้ให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลย เขายังบอกอีกนะครับว่าจริงๆแล้วนะครับ นิสัยของเรา ไม่ได้เกิดจากอดีตแต่อย่างใดเช่นกัน แต่มันคือไลฟ์สไตล์ครับมันคือไลฟ์สไตล์ของเราเราเลือกเองครับว่าเราเนี่ยอยากจะมีไลฟ์สไตล์แบบไหนเรานะครับไม่ได้มองนะครับการใช้ไลฟ์สไตล์มาจากอดีตแต่อย่างใดครับเราเลือกไลฟ์สไตล์ของตัวเราเองเรากำหนดเองทั้งหมดเลยนะครับ และหลักจิตวิทยาของแอดเลอร์นะครับคือหลักจิตวิทยาแห่งความกล้าหาญครับ การที่ไม่มีความสุขไม่ได้เกิดจากอดีตครับแต่เพียงแค่คุณยังไม่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงมากพอครับหรือเอาง่ายๆครับคุณไม่กล้าที่จะมีความสุขมากพอคุณจึงเลือกที่จะไม่เปลี่ยนแปลงครับ เพราะว่าการที่เราจะมีความสุขต้องใช้แรงครับเราต้องกระโดดอย่างรุนแรงนะครับเพื่อออกจากคอมฟอร์ทโซนของเราและมันต้องเปลี่ยนแปลงนานมากพอด้วยเช่นกันครับ แล้วก็ยังมีสาเหตุอีกครับเขาบอกว่าพฤติกรรมของคนครับที่ลงมือทำมาแล้วอะไรแล้วเนี่ยแล้วทำไม่เต็มที่ มีสาเหตุครับหรือบางคนเลือกที่จะไม่ทำมาเลยด้วยซ้ำไป เป็นเพราะว่าเพื่อเขาจะได้บอกและเป็นข้ออ้างกับตัวเองครับว่าเพราะว่าเขายังทำไม่เต็มที่เพื่อนๆเคยมีประสบการณ์นี้ไหมครับ พอเราทำพลาดหรือเราทำมันอย่างไม่เต็มที่เพื่อจะเป็นข้ออ้างครับเพื่อที่จะดูดีในสายตาคนอื่นจริงไหมครับ เพราะสิ่งเหล่านี้ครับมันคือต้องใช้ความกล้ามากๆนะครับแต่มันไม่ใช่การกล้าที่จะลงมือทำนะครับแต่มันคือการกล้ายอมรับความจริงครับกล้ายอมรับว่าเราทำได้ไม่ดีและมันจะมีคำถามมากมายเลยครับเช่นถ้าทำได้ไม่ดีล่ะถ้ามันไม่ work ล่ะ เพราะงั้นครับเราเนี่ยตัดสินใจเลือกแล้วครับว่าเราจะอยู่จุดไหนตั้งแต่วันที่เรานะครับตัดสินใจที่จะลงมือทำเพราะฉะนั้นทำมันเต็มที่นะครับเราจะได้รู้เลยครับว่า work หรือไม่ work นั่นต้องใช้ความกล้ามากด้วยเช่นกันครับ และถ้าต้องการจะเสี่ยงนะครับหลายๆคนเลือกที่จะไม่เสี่ยงเพราะความเสี่ยงนะครับ มันเกิดความช้ำใจสู้เราเลือกอยู่ที่เดิมดีกว่าแต่ ให้เราเข้าใจครับว่าผลลัพธ์ไม่สำคัญเท่าการลงมือทำครับ ไม่ใช่ว่าผลลัพธ์ไม่สำคัญนะครับผลลัพธ์สำคัญครับแต่ยิ่งเราลงมือทำยิ่งกล้าหาญมากขึ้นครับล้มเหลวมากกว่าครับ คุณก็จะประสบความสำเร็จได้มากขึ้นด้วยเช่นกันถ้าคุณยังไม่สำเร็จนะครับ คุณลองเช็คตัวเองดูลองถามตัวเองดูครับเป็นเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเราล้มเหลวน้อยเกินไปหรือเปล่า รากลึกของการไม่ลงมือทำครับ นั่นอาจจะเป็นเพราะว่าคุณกลัวคนอื่นเกลียดหรือเปล่าหรืออาจจะดูไม่ดีในสายตาคนอื่นหรือเปล่า การดูดีในสายตาคนอื่นนี่แหละครับที่ทำให้เราเป็นทุกข์ เราจะใช้ชีวิตยังไงครับถ้าเรายังใช้ชีวิตบนสายตาหรือความคิดเห็นหรือเหตุผลของคนอื่นครับ มีเรื่องเล่าสั้นๆนะครับก็คือนักบาสความสูงประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบห้าเซนเขาบอกกับเพื่อนครับว่า เขาอยากสูงขึ้นอีกประมาณสักสิบเซนเขาจะได้มีชีวิตที่มีความสุขมากขึ้นอาจจะเล่นบาสได้ดีมากขึ้น นะครับเพื่อนเขาก็ตอบไว้ว่าไร้สาระครับ ตำแหน่งที่นายเล่นอยู่ในสนามบาสมีหลายตำแหน่งมากมายเลยที่คนตัวเล็กเนี่ยได้เปรียบคนตัวสูงและในชีวิตนะครับ ความสูงเป็นแค่ค่าวัดที่ถูกตั้งขึ้นมาครับไม่ได้บอกเอาไว้เลยครับว่านายเนี่ยเป็นใคร โอ้โหเช่นกันนะครับ มันไม่ได้ให้ความหมายอะไรไปมากกว่านั้นเลย ไม่ใช่ความต่ำต้อย แต่มันคือความแตกต่างต่างหาก ความสูงมันคือแค่ค่ากลางครับไม่ใช่การด้อยค่าใคร และไม่ได้นำมาซึ่งการเปรียบเทียบอะไรทั้งสิ้น มันไม่ได้นำมาสู่ความหมายใดๆแต่มันคือความหลากหลาย ที่แตกต่างมันสามารถเชื่อมกันได้ครับ เหมือนตอนเด็กครับเราอยากโตขึ้นเพราะเรารู้สึกว่าเราเคยถูกข่มมาจากผู้ใหญ่หลายๆคน เพราะเราอยากมีอำนาจมากกว่า เราขับไปที่จอดรถครับ เราขับรถเรามองไปหารถคันอื่น เราถูกข่มครับเรารู้สึกว่าเราถูกข่ม ว่าคนอื่นเนี่ยขับรถสปอร์ตหรูหรา เราเข้าไปร้านอาหารครับเห็นคนใส่นาฬิกาหรูหรากว่าเราเรารู้สึกว่าเรานะครับถูกข่ม และนะครับมันอาจจะกลายเป็นปมด้อยของใครหลายคนครับ แทบจะกลายเป็นความจริง แต่ความเหนือกว่านะครับที่พูดถึงเมื่อกี้ครับมันคือความเหนือกว่าแบบจอมปลอมครับโดยเฉพาะคนที่ชอบโอ้อวดนะครับ คือมักที่จะรู้สึกด้อยค่าตัวเองครับต้อยต่ำครับ นั่นเป็นธรรมชาติของ มนุษย์นะครับซึ่งไม่ผิดอะไรนะครับแต่ถ้าเราเข้าใจตัวเองมากขึ้นครับ คุณจะอยู่บนโลกนี้แบบมีความสุขและนะครับคุณจะไม่ให้ค่ากับสิ่งจอมปลอมครับ และที่รุนแรงที่สุดนะครับบางคนนะครับใช้ การโอ้อวดความทุกข์ของตัวเองซึ่งเรื่องนี้ต้องเป็นเรื่องที่พวกเรานะครับจะต้องพิจารณาและระมัดระวังให้ดีนะครับเพราะการโอ้อวดความทุกข์ของตัวเองไม่ว่าจะผ่านทางไหนก็ตามโดยเฉพาะสื่อโซเชียลณปัจจุบันนี้ ซึ่งคุณจะบอกตัวเองตลอดเวลานะครับโลกนี้ไม่มีใครเข้าใจฉันหรอก เรานะครับกำลังใช้ความทุกข์ของตัวเองมาเป็นอาวุธครับเพื่อให้เราพิเศษกว่าคนอื่นและให้คนอื่นมาสนใจ แต่เรานะครับใช้ความทุกข์แบบนี้ครับเราก็ต้องใช้มันนะครับทำหน้าที่แบบนี้ตลอดไปในชีวิตเลยครับ ถ้าอยากแก้ง่ายครับให้เราเข้าใจมองเห็นความแตกต่างให้ได้ครับอย่าเอามาเปรียบเทียบครับให้ทำงานด้วยกันมันสามารถใช้ประโยชน์ด้วยกันได้ ในสนามฟุตบอลครับ ในกีฬาต่างๆครับมีคนหลายประเภทครับและก็รวมกันเป็นทีมที่สามารถประสบความสำเร็จชัยชนะได้นะครับคนที่ใส่ใจเราที่สุดนะครับ มีแค่เราคนเดียวเท่านั้นครับจำเอาไว้นะครับคนที่ใส่ใจเราที่สุดมีแค่เราคนเดียวเท่านั้นครับต่อให้มีใครบางคนนะครับเดินผ่านมาแล้วมาพูดว่าวันนี้เนี่ย เธอดูหน้าโทรมๆนะสุดท้ายครับเขาก็เดินผ่านไปไปทำอย่างอื่นทิ้งไว้ ในความมึนงงของเราแต่เรายังคงครับเอาตัวเองไปเปรียบเทียบครับกับคนนั้นกับคำพูดคนโน้นกับสายตาของคนนั้นครับแล้วมันก็เกิดเป็นความทุกข์ครับ แก้ง่ายๆเลยครับ ข้อที่หนึ่ง เรารู้ว่าเราจงรู้ครับว่าเรามีความสามารถเรื่องอะไร เราพึ่งพาตัวเองเรื่องอะไรได้ และจงมั่นคงกับตัวเองครับ และสุดท้ายครับ แพ้บ้างก็ได้ อ่า ข้อที่สองครับ เราเป็นมิตรกับทุกคนได้ครับ ต่อให้วันนี้ครับ คนรอบข้างเราหรือว่าเพื่อนเราสวยกว่าเราก็ดีสิครับ คนนั้นเก่งกว่าเราก็ดีสิครับ เผื่อวันหนึ่งนะครับ เขาจะมีโอกาสได้ร่วมงานกัน เพื่อนเราเก่งก็ดี คนรอบตัวเก่งก็ดี เราก็ชื่นชมเขาครับ เราก็เรียนรู้จากเขาได้ครับ ก็เรื่องราวทั้งหมดวันนี้ครับ มั่นใจมากๆเลยนะครับ ว่าเพื่อนๆฟังจบจะได้กำลังใจจาก Ever Podcast ในเช้าวันนี้ครับ ก็ยังไงครับ ถ้าใครชอบนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดคอมเมนต์มาให้พวกเราด้วยนะครับ ที่ Ever Channel นะครับ ยังไงวันนี้ครับ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ
Good Morning EVER Podcast เพราะทุกเช้าคือการเริ่มต้นที่สวยงามเสมอ